สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประกาศิตชนะสิทธิ์ศัลยแพทย์เวชศาสตร์การกีฬา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นเอ็นหัวไหล่บาดเจ็บครับ โดยปกติแล้วเส้นเอ็นหัวไหล่เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของหัวไหล่ที่ทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคง แล้วก็สร้างความเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ทีนี้เมื่อเรากล่าวถึงภาวะการบาดเจ็บของตัวเส้นเอ็นหัวไหล่เนี่ย เราก็มักจะหมายถึงเส้นเอ็นในกลุ่มของ rotator cuff tendon หรือเส้นเอ็นที่หุ้มรอบตัวกระดูกข้อหัวไหล่ส่วนต้นนะครับ ตัวเส้นเอ็นนี้ประกอบด้วยเส้นเอ็นทั้งหมด 4 มัดด้วยกัน ได้แก่เส้นเอ็นที่อยู่ทางด้านบน เรียกว่า supraspinatus tendon ซึ่งเส้นเอ็นตัวนี้ทำหน้าที่ในการขยับแขน ขึ้นในมุมองศาที่ต่ำ ซึ่งความสำคัญของเส้นเอ็นเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นเอ็นที่สามารถเกิดการบาดเจ็บได้บ่อยครั้งที่สุด เส้นเอ็นที่ 2 ซึ่งสามารถเกิดการบาดเจ็บได้บ่อยครั้งเช่นกัน คือเส้นเอ็นทางด้านหน้า ที่เรียกว่า subscapularis tendon เส้นเอ็นตัวนี้มีหน้าที่หมุนแขนเข้าด้านใน ส่วนเส้นเอ็นอีก 2 เส้นทางด้านหลัง คือเส้นเอ็น infraspinatus และเส้นเอ็น teres minor ทำหน้าที่ในการหมุนแขนออก สาเหตุของการบาดเจ็บเส้นเอ็นหัวไหล่นั้นสามารถเกิดได้ 2 กรณี สาเหตุแรกคือการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมีแรงกระทำโดยตรงต่อข้อไหล่ อย่างเช่นอุบัติเหตุทางการจราจร หรืออุบัติเหตุที่เกิดจากการกีฬา นอกจากนี้อาจจะเกิดการบาดเจ็บลักษณะที่เป็นการบาดเจ็บซ้ำๆในท่าทางลักษณะเดิมๆ โดยการบาดเจ็บลักษณะนี้สามารถเกิดได้ในคนไข้ในทุกกลุ่มอายุ ส่วนกรณีที่ 2 คือการฉีกขาดจากภาวะการเสื่อม การบาดเจ็บในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถพบความเสื่อมที่เกิดขึ้นได้ในตัวเส้นเอ็นของตัวหัวไหล่ได้ จากที่ได้กล่าวไปข้างต้นถึงสภาวะการบาดเจ็บของเส้นเอ็นข้อไหล่ ดังนั้นภาวะที่ต้องพึงระวังสงสัย การบาดเจ็บของตัวเส้นเอ็นข้อไหล่ ได้แก่อาการปวดไหล่หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุ ในกลุ่มคนไข้ทุกช่วงอายุ และในกลุ่มคนไข้ที่สูงอายุที่มีอาการปวดข้อไหล่ โดยสามารถเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ได้รับอุบัติเหตุมาก่อนก็ได้ ร่วมกับภาวะการอ่อนแรงไม่สามารถยกข้อไหล่ได้ เมื่อมีอาการเหล่านี้แนะนำให้มาพบแพทย์ เพื่อได้รับการวินิจฉัยและการรักษาอย่างทันท่วงที เมื่อผู้ป่วยมาพบแพทย์แล้ว ทางแพทย์ก็จะพิจารณาให้การรักษาโดยเริ่มจากการซักประวัติและตรวจร่างกาย รวมทั้งอาจจะมีการตรวจพิเศษเพิ่มเติม อย่างเช่น การส่งภาพรังสีเอ็กซเรย์ การทำอุลตราซาวด์ หรือการทำภาพจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่า MRI เพื่อให้ทราบถึงการวินิจฉัยที่ชัดเจน และการประเมินความรุนแรงของตัวโรค ซึ่งส่งผลต่อการวางแผนในการรักษาสืบต่อไป หลังจากได้ผลการวินิจฉัยที่แม่นยำแล้วสำหรับขั้นตอนการรักษาของภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีแรกคือการฉีกขาดบางส่วน ในกรณีนี้สามารถรักษาด้วยวิธีการทางอนุรักษ์นิยมได้ เช่น การให้ยา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งาน การทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดอาการอักเสบของตัวเส้นเอ็นและภาวะการฉีกขาดของเส้นเอ็นบางส่วนนั้น และเพื่อป้องกันการฉีกขาดเพิ่มเติมของเส้นเอ็นดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ถ้าอาการไม่ดีขึ้น อาจจะต้องแนะนำพิจารณาวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไป กรณีที่ 2 คือการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด ในกรณีที่มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นทั้งเส้น ในกรณีนี้จะแนะนำให้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด โดยเทคโนโลยีการผ่าตัดในปัจจุบัน เราสามารถทำผ่าตัดด้วยวิธีการส่องกล้อง โดยเปิดแผลขนาดเล็ก และใส่อุปกรณ์กล้องขนาดเล็กเข้าไปทำการผ่าตัดภายในข้อ โดยที่ไม่ต้องมีการเปิดแผลใหญ่ และลดอาการบาดเจ็บของตัวเนื้อเยื่ออ่อนภายนอก ซึ่งสามารถทำให้การฟื้นตัวของผู้ป่วยเร็วขึ้นและดีขึ้น และสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วขึ้นด้วย อีกข้อที่ต้องเน้นย้ำไว้เสมอ คือการทำกายภาพบำบัดหลังการผ่าตัด เนื่องจากหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยอาจจะไม่สามารถใช้ข้อไหล่ได้ทันที ดังนั้นการทำกายภาพบำบัดหลังการผ่าตัดนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น โดยมีระยะเวลาการทำกายภาพหลังผ่าตัดโดยรวมประมาณ 3 เดือน โดยระยะเวลาดังกล่าว คือระยะเวลาที่เส้นเอ็นจะสามารถเชื่อมต่อกับกระดูกได้ดี และสามารถใช้งานได้ตามปกติเมื่อครบระยะเวลาดังกล่าวสำหรับกายภาพบำบัดในช่วงแรกนั้น จะมุ่งเน้นที่พิสัยการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ให้สามารถกลับมามีพิสัยที่สมบูรณ์ ในระยะต่อมาเมื่อการเคลื่อนไหวดีขึ้นแล้ว ก็จะไปโฟกัสที่การเพิ่มศักยภาพการทำงานของกล้ามเนื้อ การเพิ่มพลังของตัวกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นเมื่อกล้ามเนื้อแข็งแรงดีแล้ว ก็จะเป็นการฝึกใช้งานตามกิจวัตรประจำวันในชีวิตต่อไป ดังนั้นเมื่อพบภาวะการเจ็บข้อไหล่ร่วมกับการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ อาจเกิดจากภาวะการฉีกขาดของเส้นเอ็นข้อไหล่ได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไป